อิ่มปะครับกินบ่นี่ เอานั่งก่อนนั่งก่อนลูก
นั่งก่อนนั่งก่อนเอ้ยเก่งเก่งเก่งจังเลยสาคูวันนี้กินข้าวกับอะไรครับ
ไข่ต้มครับผม
กินข้าวตอนเย็นใช่ไหม
ตอนเย็นครับแต่ตอนสามทุ่มเดี๋ยวสาคูกินอีกครับ
กินนม
กินทั้งนมกินทั้งข้าว
<laughs> กินทั้งนมกินข้าวกินหลายเถอะโอ
กินดีๆลูกอย่าให้มันเลอะ
้ อย่าให้มันเหี่ยเอาขนเป็นยังคือเปียกมาหลอกมาแหลกนี่เล่นน้ำติ
เล่นน้ำตัว มื้อแลงจังอาบ
อาบน้ำยามแลงอีก
อาบน้ำพร้อมแม่ซุมื้อครับ
ครับ
วันนี้แม่ขี้คร้านก็บ่ได้อาบครับ
<laughs> ไอ้กินเหี่ยหลายล่ะ กินหมดบ่นี่ซ้ำนี่
มึง ปกติก็บ่เหลือเด้
หมดนั่นวะ
แม่เอ้ยป้าศรีเพิ่นซื้ออัน
เมาอย่าไปเฮ็ดสากูออกมาเร็ว
ซื้อแนวใส่ข้าวก็บ่เบิ่งหลานมันกินหลายหลาย <laughs> เอาไปกินนำกันไปกินนำกันไปกินนำกันไป ไอ้เมากินน้ำเร็วเมากินน้ำเร็ว
เมาบ่ชน
เมากินน้ำเร็ว
กินบ่
<laughs> ก็สิบ่
นอนเฝ้า <laughs> บ่แม่นของชอบเพิ่นเด้เพิ่นมักปลาเด้เมา
กินปลา อิ่มไปลูกอิ่มไปอิ่มไป
แบ่งกันกินเนี่ย
กินให้อิ่มเดี๋ยวมื้อแลงแม่อาบน้ำให้บ่ไหวมอมแมมเหลือเกิน
อุ๊ย
เมาหาง หาง นั่งก่อนลูกนั่งลงนั่งลงนั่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 ง
เมา
สาคูนั่ง บ่นั่งแม่ก็บ่ให้กินแล้วลูก
นั่งก่อน
นั่งลงถั่วนั่งก่อน นั่ง นั่งเร็ว เอว ผู้ครับของใส่สิอิ่มแล้วผู้ครับ
นั่ง
ผู้ครับเอาอีกบ่นี่ เอาอีกบ่นั่งนั่งลูกนั่งนั่งก่อนนั่งก่อนแม่เอาให้กินเร็วนั่งนั่งนั่ง นั่งนั่งลงนั่งลง นั่งก่อนครับนั่งก่อนครับนั่งก่อนนั่งลง อืมบอกยากได้นี่เริ่มบอกยากแล้วได้นี่
เริ่มเริ่มใหญ่แล้วเริ่มบอกยากแล้ว
บอกแม่เริ่มอิ่ม
<laughs>
กินหลายแล้วเอาละเอาละกินหลายแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมก่อนเดี๋ยว สวัสดีครับคุณผู้ชมก่อนเดี๋ยว
เอาสวัสดีครับเงยหน้ากันลูกสวัสดีคร
งั้นน่ะ สวัสดีครั
บั
บสำหรับ
สาคูขอกินข้าวกันคร
ครับผม
ับ